วพอ ขอบพระคุณทุกออเดอร์นะคะ ฝากบอกต่อด้วยนะ
เปรี้ยว
ใช่องุ่นเขียวมันจะเปรี้ยวลูก ถ้าองุ่นม่วงจะหวาน
ขอกินเลยนะ
กินเปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยว
แตงโมดีกว่า
อื
อืมหกหกไม่เอาไม่เอาหกเฮ้ยมีคนไม่ยืนยัน
ม
มีคนไม่ยืนยัน
อันค่ะ เลือกอะไรอยากให้แม่เอาอันนี้ออก
ได้วางแตงโมไว้เหรอ ไม่เอาเดี๋ยวมันหก ไม่ทำให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาให้แม่
แล้วเอาแตงโมออกไหม
โอเค เคยที่ที่ชื่อ
แล้วเอาสตรอเบอรี่ไหม
ไม่เอาค่ะเอาชื่อ
เธอมีห้าคนไม่ยืนยันตอนนี้ ไม่รู้ใครกดยกเลิก
แม่อยู่ดูเหมือนพี่คนนั้นนายล่ะ
เหมือนยูสวยมาก
แม่ด้วย
มีคนไม่ยืนยันห้าคนค่ะ ขอส้มหน่อย ส้มมีแค่สามสิบซอง มีน้อยด้วย สามถุงและสามถุงเท่านั้น เธอ ถ้าเกิดมีการไม่ยืนยันแบบนี้ต่อไปเจนนี่จะไม่ให้เพิ่มแล้ว ถ้ามีคนไม่ยืนยันแบบนี้ต่อไปเจนนี่จะไม่ให้เพิ่มแล้วนะ นี่เจนนี่ให้ราคาทุกคนให้ไปชิมเลยนะ ใช่ไหมลูก เอาสตรอเบอรี่ค่ะ
แม่คะดูจับได้ไหมคะ จะยังมีดูสีแดง จาวารี
อร่อยมากค่ะ ครีมรักแร้หน่อยค่ะแม่หุย ใช
แม่ว่าหกหก
่ อร่อยสุดๆเลยเหรอคะ ยูหยิบครีมรักแร้ให้แม่หน่อยได้ไหมคะ
ไม่ให้ค่ะ
นี่ตรงนี้
ไม่ได้ค่ะ
โอ้ย
ไม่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 
ขอขายครีมรักแร้หน่อย ครีมรักแร้นะคะ ราคาปกติของเรานะคะ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ
ไม่แบบกันนะ
อุ้ยตอนนี้ขึ้นร้อยห้าสิบหกบาท สองร้อยเก้าสิบขึ้นร้อยห้าสิบหก
อืม อืม
ขอบคุณค่ะ อุ้ยขึ้นร้อยห้าสิบหก ลดให้อีกดีกว่า ลดให้อีกดีกว่า มา อ้าว ทุกคนหมดเลยเหรอ อย่าเพิ่งหมด ครีมรักแร้นะคะ safe safe เลยของที่พร้อมส่งมีประมาณสามร้อยกระปุกขอเพิ่มไม่ได้ สามร้อยกระปุกจริงๆแล้วขอเพิ่มไม่ได้นะคะ อ่ะให้ไปร้อยห้าสิบ ห้าสิบกรัมใช้ได้สองถึงสามเดือน ขอเพิ่มไม่ได้จ้ะพี่ครีมรักแร้ขอเพิ่มไม่ได้ค่ะ ไม่งั้น TikTok มันต้องส่งของวันต่อวัน น้องแพ้อะไรหน้าแดงๆเขาถามว่าทำไมอยู่หน้าแดงคะ
เพราะว่าแต่งหน้า
อืม เข้ามาอีกลูก
แม่ว่า
ตอนนี้ต่อให้ทุกคนขอเพิ่มยังไงก็ขอเพิ่มไม่ได้จ้ะดู อืม เข้มข้นมาก ใครมีกลิ่นตัวรักแร้ดำข้อศอกขาหนีบท้องลงท้องลาย จิ้มในตะกร้าเลย จิ้มในตะกร้าได้เลย อุ้ย ขอบคุณค่ะลูก
แต่ให้ยังใจ
ยุให้กำลังใจเหรอ
มีลิป
อ๋อยุให้กำลังใจแม่เหรอ
อืมอืม
อืม อืม
ไม่ขอ
ครีมรักแร้พี่ๆจ๋า ตอนนี้นะคะฮอตมาที่ห้าร้อยกว่าบ้านแล้ว หนึ่งพันบ้าน ขอฮอตหนึ่งพันกดได้ร้อยสามสิบหก จึ้งมาก ทุกคนดูแพ็กเกจครีมรักแร้ของเจนนี่นะคะ ชื่อว่าเจนเทิล เจนเทิลของเจนนี่ เจนเทิลแล้วมาของเจนนี่ เจนเทิลแล้วมาของเจนนี่ เจนนี่ เจนเทิล เจนเทิล เจนนี่ อายุจะแต่งหน้ายังไงน่ะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เช็ดไง
นี่ค่ะ น่ารักมาก องุ่นทานตอนท้องว่างค่ะ ฮอตพันบ้านนะ เอาฮอตพันบ้านมาให้มันจบ เอาฮอตพันบ้านมาให้มันจบค่ะ
เนี่ย เดี๋ยวก็ อันนี้ก็มันไม่เปียก
ไม่เปียกเหรอ
การหนังได้
ไม่เปียกเหรอ โอ้ย
มันมีขามีคนรู้จักแต่งหน้าหือ
แต่งเลยค่ะ
แต่เอานี่มา นี่ไงเยอะกว่าอันดี นี่ไง
ครีมรักแร้ให้ได้เก้าเก้าเก้าบวกนะ
นี่ไง
ครีมละอ่ารักแร้ไม่เหม็นเหมือนเดิม โทษถ้าใช้ครีมรักแร้พี่เจแล้วยังมีกลิ่นตัวนี่ถือว่าสินค้าพี่ไม่ได้มาตรฐานนะ แปลว่าสินค้าพี่ไม่ได้มาตรฐานนะ
อืม
อันนี้ยุทาปาก อ๋อ รีบเหรอ ใช้ดีมากค่ะ เมื่อก่อนกลิ่นตัวโคตรแรง อุ้ยขอบคุณรีวิวค่ะ ขอบคุณรีวิวจากใจทุกคนเลย มีบำรุงด้วย มีบำรุง อีกสองร้อยบ้าน เราจะได้ฮอตเก้าเก้าเก้าบวก อีกสองร้อยบ้านพี่ๆ กดแล้วได้ร้อยสามหกจริง เอางี้ สองร้อยบ้านสุดท้าย ลงให้อีกสิบบาทอะ จบ ดูราคาเลยค่ะ กดเลย ราคามาแล้วค่ะ จบ ให้มันจึ้ง ให้มันจึ้ง เหลือห้าสิบกระปุกสุดท้าย เอาไปลอง ส้มองุ่นสตรอเบอรี่สรรพคุณเหมือนกันหมดเลย
นี่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นช่างแต่งหน้า
ได้ค่ะ
ช่างแต่งหน้าสวยมาก
ใช่ สามสิบกระปุกสุดท้าย
หันหน้ามาค่ะ เดี๋ยวจะ มาค่ะแต่งหน้ามาค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะทำให้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะแต่งหน้า
จิ้มก่อนราคาเปลี่ยนนะครีมรักแร้อะ
เดี๋ยวจะทำให้นะคะ อันนี้ใส่น้ำไว้แต่ถ้าไม่จะได้แก้มาเปียก
ค่ะช่าง ขอสวยๆเลยนะคะ
ได้ค่ะ แบบแบบแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวช่างมาง่ายนะคะ แต่ยังไม่เสร็จเลยนะคะ
ค่ะ
แต่บ้างนึงนะคะ
ค่ะช่าง
ขออนุญาต ขออนุญาตค่ะ
ค่ะ
อัน นี้หน่อยนะคะ
ค่ะ ปัดคิ้วค่ะ
ไหนพี่ช่างทำให้ค่ะ
ค่ะ
นี่ของพี่ช่างนะไม่ใช่ของเธอ
อ๋อ ของพี่ช่างนะคะ ไม่ใช่ของลูกค้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ครีมรักแร้จะหมดแล้วนะโปรอ่ะ
อาหารน้ามาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่
คิ้วค่ะ นี่มันคิ้ว
ชื่อเหรอคะ อ่ามันติดอันนี้ค่ะเดี๋ยวช่างเช็ดให้ไม่เป็นไร
ค่ะ สวยมากค่ะช่าง ช่างเก่งมากเลยค่ะ ครีมรักแร้ร้อยยี่สิบหกพี่พี่ค่ะ ครีมรักแร้ร้อยยี่สิบหกค่ะ
อันนี้ค่ะนี่ค่ะแต่อย่าเดี๋ยวพี่ช่างแต่งให้
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ช่างแต่งหน้ายังไม่เสร็จนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่างเช็ดให้มาก่อน
ห้าสิบกรัมค่ะ
ขอเช็ดให้หน่อย ปิดตาหน่อยค่ะ ในช่วงวันดาจะเพิ่งปิดตานะคะ
ค่ะ
ยังไม่ออก อืมแห้งนิด อ่าเดี๋ยวช่างทำให้นะคะ
โอ้ ได้ค่ะ
เดี๋ยวช่างแต่งหน้าทำให้ ว้าย
ส้มเจนสามสิบซองมา
เดี๋ยวช่างหยิบเองลูกค้าช่วยหยิบของคุณลูกค้าหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืมลูกค้า ลองดีนะคะปิดตาก่อนค่ะ
อ่ะ ส้มเจนสามสิบซอง
ปิดตาก่อนค่ะอย่าเพิ่งหายไปแล้วนะ อ้ามาหาพี่ช่างปิดตาหน่อยค่ะ
ส้มเจนสาม
ให้ปิดตาหน่อยค่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ย อันตรงนี้ ว้าว
สวยไหมคะ จากสองร้อยเก้าสิบนะคะทุกคน เอาไปเลยค่ะ
แต่โอ้ยอย่าเพิ่งไป อ๋ออย่าเพิ่งบัง
ค่ะ ไม่ไปไหนต้องทำยังไงคะ ให้ให้ทำยังไงคะ
เอาหาพี่ช่าง
ค่ะ
เอาหาพี่ช่างเร็ว
ค่ะหันมาอยู่ค่ะนี่ นี่ไง
นี่ พี่ช่างมาทำให้นะคะ
ค่ะ พี่ช่าง
แต่ อย่ากด
กดได้ค่ะ พี่ช่างหยิบของอยู่ อ่าอ่า
พี่ช่างทำให้
ถ้าพี่ช่างหันมาก็ไม่ไม่กดแล้ว ได้ไหม อ่ะ ค่ะค่ะ
แต่พี่เอาอันนี้ให้นะคะ แต่พี่ทำให้ น้องไปตากันหน่อย
ส้มเจน
ว้า อย่าเพิ่ง ปิดตาได้เลยค่ะ
ค่ะ สามสิบ
ว้าย ว้า
ยัง ยังไม่พูดค่ะ
ยังจ๋ามึงทำแบบนี้ยังไม่ปิดตาพี่ยังไม่ทาเลย
ค่ะ
อย่าดู
มีโปรนะส้มอ่ะ ใครอยากจะจ้างช่างก็ ใครจะจ้างช่างคนนี้ก็ดูเอาเองนะคะ
Yeah,
อือเยอะ ส้ม สามสิบ
Why? ไม่หลุด
จิ้มในตะกร้าได้เลยนะ
ไม่ด้วย
ใครที่บอกให้ยูจินไปแต่งหน้าให้นะคะ ดูดูความดุ
ยากเลย ยากเลย
ช่างดุ
ยากเลย
นี่จะดุน้องแบบนี้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
อ่า น้ำยาบ้วนปากไม่มีค่ะ ตอนนี้เป็นส้มเจน ยุพอแล้วลูกมันพัง
ได้ค่ะ
ครีมรักแร้ขึ้นร้อยยี่สิบอยู่เด้อ ปรับราคาเลยนะ
แต่ยังเดี๋ยวฉันคิดก่อนจึ้งจึ้งแต่ฉันตาแต่งงานเดี๋ยวฉันแต่งหน้าให้ทุกคนนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้นะคะ อยากขอหน่อยเดียว
ได้ไหม
เดี๋ยวจำต้องปักแก้มหน่อย เดี๋ยวช่างทำให้นะคะการแต่งหน้า ต้องมีสิ่งหา
ไม่ต้องบิน
อืม หาหน่อย
ช่วยด้วยทุกคน ครีมรักแร้วัน
จะแต่งอ้อย
ลดราคา
ว้ายโอ้ย
เยอะมากๆนะคะ
ว้าย อืม ตึงตึง ตึงตึงตึง มะ
ช่าง อุ้ยติดปากช่างเลย
อืม
<laughs> ช่างคะหนูอยากได้สีน้ำตาลทาบนตาค่ะ
ทาบนตา
เอาสีนี้ ทาตรงนี้
ต้องเอาสีดำด้วยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
สีดำไหนดีคะ
ฝังเข็มทานได้ค่ะ
อืมนี่ไง นี่ไงเดี๋ยวว่าเป็น
คนที่ฝังเข็ม
ด้วยด้วยเอามา
คนที่ฝัง
วาย
ฝังเข็มทาน
ใช่
คนที่ฝังเข็มนะคะบอกเลยว่าทานได้เพราะว่าของเราเป็นวิตามินนะคะแบบทานง่าย ให้นมลูกก็กินได้ ครีมรักแร้นะคะจะหมดโปรแล้วนะ
พี่เอามาค่ะเสร็จแล้ว เอาเลย พาไปพาไปยังเลี้ยวเลย ให้จะเพลเลย ไปไปไป
ทุกคนขายของขายของอีกสามหมื่นนะจะพายุไปอาบน้ำแล้ว
เจ๊กับไปไป ถ้าพ่อชาวว่ายังไม่มารู้ว่า ให้มันโชว์จะเรียกไปไป ถ้าเขา ใจ เว้ย เอาไปโชว์ให้ไว้ไป จะจะจะ มา มามามา อืม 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 จะไป
พายุไปอาบน้ำก่อนนะ
ป้าบอกว่าอยู่เลยป้าป้าป้ามามีค่ะ
เจอกันค่ะ
มาพ่อตรงนี้ให้หน่อยค่ะ
โอเคทุกคนบ๊ายบาย